รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ แต่ถ้าคิดว่าอายุสมองของท่านเกิน 18 ปีแล้ว จะรับชมก็ได้ไม่ว่ากัน สนับสนุนรายการโดยน้องนิกช็อป .com อยากได้เกมแท้ถูกลิขสิทธิ์ในราคาที่ถูกใจ ต้องที่น้องนิกช็อป .com เท่านั้น
やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
สวัสดีครับผมยักษ์สวัสดิการ Stagflation นะผมวันนี้อยู่เกมที่ชื่อว่า Shelter นะผมก็ Shelter เนี่ยเป็นเกมที่ตามคำอธิบายของเกมเราจะบอกว่าให้เราแหละรับบทเป็นแม่ครับผมของสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องพาลูกๆของเราเนี่ย ไปหาอาหารปกป้องจากภัยอันตรายต่างๆ อะไรพวกนี้ครับผมเพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไปให้ได้นะ อ้าวแล้วทำไม เริ่มจากอะไรก่อนวะเนี่ย เล่นไงวะ มันเป็นตัวอะไรอ่ะเอาแล้วกูทำอะไรวะเนี่ย เอาไม่ใช่เหรอ ทำไมตัวนั้นนอนนิ่งวะมันเป็นไร ถ้าเกิดพูดจากสัญญาณความเป็นแม่นี่คือไอ้ห่านี่มันไม่ดี เดี๋ยวก่อน ตื่นตื่นตื่นเออวัดจริงๆด้วย หิวจัดนะผมก็เลยสลบไปครับโอเค มา Creative นะผม ชื่อ Creative ของเขานะผมปล่อยเข้าไป ซึ่งถ้าเกิดสัญญาณความเป็นแม่ของสัตว์เนี่ยก็คือมันจะต้องปกป้องลูกๆจากภัยอันตรายต่างๆ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกเฮ้ยทุยแต่ผู้พองเป็นหนองไม่เกี่ยว ว่าง่ายคือเป็นเกมแนวรักใสๆของแม่ตัวน้อยๆนะผมโอ้เกมที่ฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งมาก ซึ่งเกมแหละที่ฉันตามหามาตลอดอะไรมาเนี่ยโอ้ไม่เกี่ยวหาย แล้วก็หาแบบว่ามันจะให้เราทำอะไรต่อไปนะผมซึ่งผมก็ไม่ทราบเช่นกันนะผมเพราะว่าผมก็เป็น first play เช่นกัน ผมไม่ได้มาเล่นก่อนพวกคุณอะไรนะครับ เรามาดูชมหน้าลูกของเรากันดีกว่านะผมนี่ไงล่ะ เรานี่คือตัวอะไรก็ไม่ทราบผมน่าจะเป็นบีเวอร์หรือเปล่าไม่น่าใช่อ่ะน่าจะเป็นกระรอกหรือเปล่าไม่ก็เหมือนจะเป็นหนูท่อมากกว่าเอ๊ะแต่หนูมันไม่ต้องมีหางมันไม่มีหาง มันคือตัวอะไรครับใครรู้ก็บอกกันนิดนึงเนาะรู้แต่ว่ามันก็โอเคมันก็ใช้ได้อยู่มันก็หมีตัวเล็กๆน่ารักดีเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ทำได้แค่เดินตามทางแล้วซึ่งเราไม่รู้อะไรมากเลย เกมนี้เป็นเกมที่สามารถซื้อได้ใน Steam นะผมซึ่งราคาที่ไม่แพงมากเท่าไหร่นะผม อ๋อถึงทางออกแล้ว น่าสามารถไปซื้อมาได้นะผมซื้อมาเล่นกันลองเล่นอะไรพวกนี้ได้ กดชิปเพื่อโกย โอเควิ่ง <laughs> กดเพื่อวิ่งนะ กดเมาส์ซ้ายเพื่อถอน ให้ลูกๆกินได้เลย อ้าว โอเค เอาเลยโกย ย่อ กดชิปเพื่อวิ่งชนต้นไม้ ปัก แอปเปิล ลูกๆจ๋าแอปเปิลไหม เงียบเงียบเงียบ วิ่งต่อไปครับ โอ้ย frame rate ลงนิดหน่อยนะผม ตึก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  อ้าว ลูกวิ่งช้าหายเลย เราต้องหาอาหารให้ลูกกินนะผมซึ่งเราก็ไม่รู้กันว่าเราต้องไปทางไหนเวลายังไงไปยังไงไม่มีใครบอกเรานะ ต้นไม้ต้นนั้นมีแอปเปิลวิ่งชน ไม่แหละ อ้าว ลูกหาย ชิบหายแล้ว อ๋อเจอแล้วนะผม โหลูกๆตามแม่ให้ทันสิลูกเอ้ยตามพ่อให้ทันสิแม่งเรียกแม่แล้วรู้สึกแปลกๆว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าจอบังเอา แล้วแอปเปิลเมื่อกี้ไปไหนวะ หรือว่าลูกๆแม่ไปกินหมดแล้ว เกมเป็นแนวเกมคลาสสิกนะผมไม่แต่ว่าคลาสสิกเราไม่แน่ใจนะ ครับผมเราจะทำการ สามารถจับกบได้เหรอ วิ่งไล่งับกบว่างั้นเถอะ โอ้ย ได้เลยเราเป็นศัตรูกับกบอยู่แล้วเอาไม่ใช่เหรอ เอากินกินกิน กินเข้าไปขุนขุน ไหนกบวะ ต้นไม้ของต้นนั้นผมเจอแอปเปิลหนึ่งลูกครับวิ่งชนไปเลยครับ ปัก กินเลยโอเคอ๋อมันกินเองนะผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปป้อนมันถึงที่นะครับ เอ้ยกบกบ ไงล่ะกบขย่ำขยี้ ได้กบแล้วหนึ่งตัว กบกบ แดกกบ กบตายแล้วฮ่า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  อุ้ยขอโทษครับ ไม่แกล้งไงก็ได้ ถือว่าสงวนนะผมจะไม่กินกบหรือเปล่าวะหรือจะกินดีวะแต่ก็ดีเนาะ เอ้ยลืมดูลูก เราต้องปกป้องลูกจากภัยอันตรายต่างๆนานาทั้งมวลทั้งสิ้นนะผม ต้นไม้ต้นนั้นมีแอปเปิลอยู่ไปแล้ววิ่งแล้วเว้ย ตัก มากินเร็ว ตรงนั้นมีอีกลูกหนึ่งนะผมเราจะวิ่งไปชนอีกครั้งหนึ่งนะผม อาจจะเฮ้ยตับ กิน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 เออนั่นแหละกินไป รู้สึกว่ายังไม่เจออะไรนะผมยังเป็นโลกสวยอยู่นะผมไม่มีอะไร อย่าร้องนะสินึกว่าโดนอะไร โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราจะหาทางไปต่อนะผมเอ๊ะไปไม่ได้หรอ เราจะวิ่งขึ้นเขาแทนแล้วกันนะผม ตุบตับตุบตับ ทางตันมาครับ บางทีเสียงกีตาร์ก็น่ากลัวไปนะ ขออนุญาตเอา sound effect ออกแล้วกันไม่ไหวเสียงกีตาร์แม่งหลอนๆนี่ไม่รู้ เนาะเอาเพลงออกไปนะผมแล้วเหลือแค่ sound พอ มามะ เดี๋ยวผมมันทางที่เราไปต่อมันไปไม่ได้ครับเดี๋ยวเราจะหาทางไปทางอื่น ไม่มี navigator อะไรบอกเลยว่าต้องไปทางไหนอ่ะ ทุกอย่างมันจะออกแนวมันไม่ใช่แนวเหลี่ยมๆออกแนวสามสี่เหลี่ยมซะมากกว่านะผม มันจะ 3D ก็คือก็ 3D แต่ 3D สมัยโบราณนะผมไม่ใช่ 3D สมัยปัจจุบันอะไรเงี้ย แล้วเห่าเป็นหมาเลย ไม่แน่นะผมอาจให้เราอ้าว อ๋อ มันให้เราซุ่มก่อนนะผมแล้วค่อยออกไปจู่โจมนะผมไม่งั้นเราจะอดกินหนูอะไรพวกนี้นะผม ตับ แล้วเรามาถูกทางแล้วครับ เอ โอ้เจอของกินอีกแล้วเยี่ยมเงียบ ผมไม่อยากรู้ว่าเกมนี้มีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะครับมันจะลองดูสักพักนึงเนาะเผื่อจะแบบมีอะไรที่มันคุ้มค่าอุ๊ย อ๋อเราจะกินมันไม่ได้นะผมนอกจากเราจะไล่มัน เดี๋ยวมันกัดลูกๆเราไม่ได้ครับเราต้อง เราเป็นล่าครับเราต้องนิ่งๆเงียบๆครับ เราจะตามเขาไปนะผมอย่างเงียบๆนะครับ มึงอย่าเดินเร็วสิวะ เอาแล้วจังหวะนี้ไปแล้ว แม่งโกยไวมากครับเราวิ่งตามยังไม่ลดล่าครับจังหวะนี้แม่งเขาวิ่งไวกว่าเรา 4-5 เท่าแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาครับเราเข้าพุ่มไม้แล้วครับ เอาแล้วครับ อย่าหนีสิวะ กลับมาให้กูแดกก่อน ไม่ทันเขาจริงๆนะครับจังหวะนี้ แย่จริงๆ ไม่รู้ว่าการกินหมาป่าตรงนี้มันยากขนาดนี้ แล้วจะไปไหนต่อเนี่ย แล้วก็ไม่บอกนะว่าลูกตัวไหนหิวแล้วตัวไหนยังไม่หิวไม่อะไรบอกเลยนะ อ๋อต้องส่งเสียงให้เรียกให้รู้ให้ลูกอยู่ไหนลูกเดี๋ยว ต้องส่งเสียงให้ลูกรู้ว่าเราอยู่ไหน ตอกแตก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  เฮ้ย มาแล้ว โดนเหยี่ยวแดกนี่งานเข้าแน่ โอ้ยเหยี่ยวแดกแน่ เราจะผ่านทางนี้ไปยังไงดีครับ โอ้ยครับวิ่งครับตอนนี้ ลูกๆรอดหมดนะโอเครอดหมด อุ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ มาแล้ว ยังไม่มีตัวอะไรโดนแดกไปนะลูกๆกูอยู่ครบนะโอเค ไม่มีใครหายไปนะครับยังอยู่กันโอเคอยู่ ยาก โอเคครับยังรอดกันอยู่นะครับไม่มีใครตายไม่มีใครสูญเสียชีวิตไปนะผมตอนนี้ เราน่าจะต้องไปหาบ้านตรงนู้นนะผมไป ชิบหายแล้ววิ่งยาวไปแล้ว ไม่ ลูกก็โดนแดกไปคนหนึ่งแล้วครับพี่น้องเหลือกัน4ตัว เราจะต้องไปถึงต้นนั้นให้ได้ เฮ้ย คุณพระ โอ้ย นี่มันที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย เมื่อกี้ผมโหแล้วท้องฟ้าบ้านป้าของดาวอย่างเงี้ย เหลือแค่3ตัว ทำไมชะตากรรมมันโหดร้ายจังเลยล่ะ อย่าให้ลูกๆหลุดไอ้นั่นนะครับหยุดอาณาเขตของแสงนี่เองเข้าใจแล้ว เมื่อกี้หายไปแล้ว2ศพกูนี่ยืนขึ้นเลย ตัวแรกโดนเหยี่ยวแดกตัว2โดนลูกตัวละคาบไปแดก เมื่อกี้เจอกบก็แดกกบไม่ทันอีกพูดละแค้น เราจะต้องผ่านที่นี่ไปให้ได้นะครับผม ซึ่งพูดตรงๆว่าเกมนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน มันจะว่าซึ้งมันก็ว่าซึ้งนะความรักของสัตว์อะแม่กับลูกอะอะไรแบบนี้มันก็ซึ้งอยู่แล้วครับแต่ว่า พอเอามาแคสเนี่ยเราสื่ออารมณ์ให้คนดูไม่ค่อยถูกนะบางทีอะ คือถ้าเกิดเราเป็น ตกใจ เสียงกีตาร์ขึ้นทีหนึ่งที่ใจแป้วทีหนึ่งเลยนะ เฮ้ย โอ้ยกบ ไม่เคยแดกกบทันเลย กบนี่มันเจ้าเล่ห์จริง อ้าวไม่ใช่เหรอโทษ งับ ถ้าลูกเราโตได้ดูแลตัวเองได้ก็ดีนะครับเพราะว่าสมมติว่าให้กินเยอะๆเงี้ยแล้วดูแลได้อะไรเงี้ยมันจะโอเคมากเลย โอ้ยผมก็ไม่รู้จะไปทางไหนดีเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีมันก็ทางถูกปิดอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะมีสรุปคะแนนตอนจบเกมแล้วมั้งครับเพราะว่ามันไม่น่าจะแบบว่าให้เราเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้มันต้องมีจุดหมายอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวหายอีกอ่ะ จริงๆน่าจะเหลือ4ตัวเนอะเราไม่น่าเหลือ3ตัวเลย จะเป็นยังไงต่อนะ มองไม่เห็นนะตอนนี้เดี๋ยวเราขอซูมเข้ามาใกล้ๆก่อน เฮ้ย โห เกือบได้หายไปอีกตัวแล้วไหมล่ะ รู้สึกว่ามันจะให้เราไปปลายน้ำนะครับ โอเคเราก็จะไปปลายน้ำให้ท่าน ไปได้ฮะต้องเลี้ยวออกครับผม รู้สึกว่าเกมจะมี location บอกอยู่นะ navigator ของเกมเนี้ยมันมีบอกอยู่แล้ว อย่างเช่นบางทีเนี่ยสมมติว่าจะมีพุ่มหญ้าแปลกๆให้เราเข้าไปเงี้ยอย่างเนี้ยเหมือนว่ามันให้เราตามทางน้ำไปครับผมเห็นป่ะทางน้ำผมว่าทางนู้นก็จะตันทางนี้แปลว่าทางนี้ก็ทางไปต่อ ไม่ยากครับเกมมันบอกแบบมาให้เล่นจบไม่ยากอยู่แล้ว ตัวอะไรวะ ตัวอะไรมา เมื่อกี้ลูกๆกูวิ่งพรึบเลย เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้ลูกๆกูวิ่งแบบพรึบเลยนะแบบหายวับเลย เขาไม่เห็นนะว่าเขาจะโดดจับกบอ่ะกูยังไม่รู้ตัวแล้วกูจะจับกบ กดคลิกซ้ายเล่นๆแม่งจับกบได้เฉยเลย งั้นก็คลิกบ่อยๆ แต่ธรรมชาติแหละครับมีผู้ล่าต้องมีผู้ถูกล่า โอเคครับถึงบึงแล้วนะครับผมตอนนี้ มันให้เราไปไหนต่อเอ่ย เมื่อกี้อะไรแบบ สัตว์อย่างไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรก็ไม่รู้ครับลองระวังตัวนิดนึงละ แครอทนี่หว่า เสียงอะไรวะแปลกๆนะน่ากลัว เฮ้ย จับเงาให้ ได้กบมาตัวหนึ่งนะผมสบายใจกูละ ตอนแรกผมว่าเกมมันก็โอเคนะ ไปมาๆมันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้ว สังเกตว่าพอกลางคืนแล้วมันจะบังคับไม่ให้เราวิ่งนะผม ยกเว้นแต่ว่าตอนนี้แบบเห็นปะพอพวกนี้วิ่งหนีเราจะวิ่งตามได้ แต่ว่าพอถึงเวลาปกติเราวิ่งไม่ได้นะครับ คือข้องใจอ่ะ คือเข้าใจว่ามันเป็นดาวนะเว้ย แต่มันจะเป็นดาวอย่างนั้นวะ ไม่เข้าใจคนทำ ตรงนั้นมีแสงแวบๆปั๊บต้องไปดูคืออะไร เหมือนว่าเป็นที่เหมือนก็เป็นที่บอกว่ามีอะไรตรงนั้น ใช่ปะ ตรงนี้มันมีแสงเมื่อกี้หรือผมตาฝาดวะ หรือว่าตัวเกมพยายามบอกเรา สังเกตนะครับที่คือจะมีแสงแบบแวบๆลางๆครับ ไม่รู้คิดเองวะนะ อ้าว loading แล้วผม โอ้ย ฝนตกเลยเป็นสีเลือดนะผม ติดตามต่อ part หน้าดีกว่านะผมว่า Shelter ครอบครัวของเอ้าเฮ้ย น้ำป่าไหลหลากน้ำหมากกระจายน้ำลายกระเด็นที่ผายละ จะเกิดอะไรต่อกับครอบครัวของเขานะผมแล้วเจอกันใหม่ครับ bye
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ